ตังธนากาโมระเพธนัง อเนตาเยตายะจายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณัง
ท่านเทวดามาแล้ว เทวดามาเมตตาแล้วเทวดา น้อยใหญ่มา ช่วยงานแล้วมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วเทวดา ผู้มีฤทธิ์มีเดช ได้เสด็จมาแล้ว ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว เทวดา น้อยใหญ่เสด็จมาแล้วเทวดาบริวารทั้งหลายมาร่วมงานแล้วโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ อ้าวเชิญ
บอกชื่อแม่บอกเลยแม่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ดังๆ
ชื่ออนุรัตน์กสิเวชค่ะ
ปัญหา
อ้าว
แท้งค่ะหนึ่ง
ปัญหาแม่
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาชีวิต
ปัญหาของเราอ่ะ
ครอบครัว <laughs> ลูกหลานไปหมดแล้วก็
เธอเดี๋ยวก่อนปัญหาชีวิตเธอคือลูกหลานไปหมด
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่ดูแลเธอเลย
ไม่มี
คือครอบครัวแตกแยก
ค่ะ
ตามนี้อันที่หนึ่ง
แล้วก็ ร่างกาย แถบทั้งแถบทั้งขวาไปหมดเลยค่ะมันยึดหมดเลย
ขวาทั้งขวาไปหมดเลย
ตั้งแต่ ไหล่
สุขภาพเสียหายไปหมดเลยข้างขวา
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดาครอบครัวแตกแยกสุขภาพเสียหายด้านขวาไปหนึ่งข้างแล้ว ทำแท้งมาหนึ่งคน รับกุมารมา3 องค์ ขับรถพาลูกสาวไปทำแท้งอีกหนึ่ง รวมแล้วทั้งกุมารและเด็กน้อย5 คนอยู่ครบหรือเปล่า
ให้คนก็ยืมเงินก็โกงหมด
อันนี้เครื่องเงินก็การเงินก็มีปัญหา
ค่ะ
ถูกโกง
เจ้าค่ะ
คราวนี้เด็ก5 คนอยู่ครบหรือว่า น้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กุมารอีกสามใช่ไหมนะ
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนั้นแหละครับ
ใช่แล้ว ส่งผลโดยตรงหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ใช่แล้วนั่นแหละนะหากมีเด็กนั่นแหละครับอย่าหวังเลยท่านเอ๋ย
อ้าว เสียหายไปแล้วสุขภาพครึ่งตัว ครอบครัวแตกแยกไปละเอียดแล้วเงินได้ อันตรธานหายไป ถูกโกงไปแล้ว จะแก้ไขอย่างไรดี
จะแก้ไขใช่ไหมนะ
ใช่
รู้สึกผิดแล้วสิครับ
เจ้าค่ะ
สำนึกบ้างหรือยัง
สำนึกเจ้าค่ะ
สำนึกแล้วว่า <laughs> ไปบงการเขาไปตัดสินใจอย่างรวดเร็ว
ลูกสาว โยมไม่ทราบเจ้าค่ะเขาตัดสินใจเองเพราะว่า เด็กโตเหมือนเมืองนอกหลวงพ่อ
โอเค เอาเป็นว่าเรื่องลูกสาวก็50-50
เจ้าค่ะ
ตรงที่ว่าไม่ได้รับรู้ แต่ก็มีส่วนร่วม
เขาตัดสินใจเขาเองเจ้าค่ะ
แก้ไขเลยดีกว่าท่านเทวดาต้องใช้เวลาเท่าไหร่
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
ให้เด็กไปเกิดเลย
เจ้าค่ะ
เด็กสองคนนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ
30 วันนั่นแหละครับ กุมารอีกหนาใช่3ใช่ไหมแร่
ใช่แล้ว
อีก30แหละท่านเอ๋ยรวมกันเลยนั่นแหละหนอ
หลวงพ่อ
รวมแล้ว 60วันพร้อมหรือเปล่า
หลวงพ่อ โยมพร้อมกับเด็กแต่ว่ากุมารไม่พร้อมเพราะโยมต้องกลับออสเตรเลีย วันที่15เดือนหน้าเจ้าค่ะ
คือจะขอจัดเรื่องเด็กไปก่อน 30วันเหรอ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ส่วนกุมารค้างคาไว้ก่อนเพราะว่าจะต้อง
ไปทำที่นู่นได้ไหมเจ้าค่ะ
กลับต่างประเทศ ท่านเทวดากุมารรอไปก่อน
กุมารรอก่อนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เจ้าค่ะ
ชีวิตนั้นก็ไม่ราบรื่นสินะกุมารก็เป็นดวงวิญญาณนั่นแหละครับก็เกี่ยวติดตัวหนานั่นแหละเอ๋ย
เอาไงเธอตัดสินใจรวดเดียวไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะต้องกลับวันที่ 15
ไม่ได้เอาเกณฑ์เป็นว่า ถึงจะต้องมีปัญหาก็ต้องทนทรมานไปแล้วแต่ว่าขอจ่ายไปครึ่งหนึ่งก่อน
อันมนุษย์ก็อย่างนี้ไม่สุดที่ก็ไม่ทำนั่นแหละนะหรือจะให้ตายก่อนนั่นแหละครับตายก่อนนะถึงจะคิดได้หรือกระไร
เอาเป็นว่าท่านเทวดาไม่รับปากว่าชีวิตจะดีขึ้น และทุกอย่างจะสงบราบเรียบเพราะว่ามันยังมีค้างคาหนี้สินอยู่ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำไมเลยหนอเอาแต่ตัวนั่นแหละพอไม่ให้มันดีหนอหรือกระไร
คิดยังไงเอาไง
ก็อยากทำหลวงพ่อแต่โยมอยู่คนเดียวก็ต้องกลับค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรจ๊ะ
เพราะว่าทางนู้นไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
เจ้าค่ะ ตัวคนเดียวค่ะเจ้าค่ะ
แล้วถ้าตายไปแล้วใครจะเฝ้าบ้านให้เอ่ย
ก็ตัดแล้ว
เอาท่านเทวดาเตือนแล้วนะ
แล้วแต่แม่ตัดสินใจเองนะอันนี้
เอาเป็นว่าเธอยังยืนยันหรือเปล่าหรือเธอจะเปลี่ยนแปลง
ทำหมดแล้วก็ไปทีเดียวก็ได้
หรือตายไปแล้วคดีก็ bye bye เลยนะเขาบอก แล้วไม่ใช่ตายแล้วจบนะชาติหน้าเด็กตามไปไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถึงบอกเลยนั่นแหละนะทำเอาไม่เอาแต่ตัวคราไม่นึกถึงวันข้างหน้าหรืออะไรอันพวกเราท่านแหละค่ะใช่ว่าจะได้อะไรหนอมาช่วยเขาปากเปียกปากแฉะพอข้านี่หนอต้องเสียเวลานั่งจิบน้ำชาไง
ท่านเทวดากำลังเสวย
กุมารนี่เด็กมันเอามาให้ไม่ได้ไปเอามาจากไหนเลยนะ
น้ำชาอยู่ สรุปแล้ว
ถือว่าแม่รับของตัวแล้ว
เอางี้ละกัน คงได้แค่ ตามที่เขาต้องการแต่ผลออกมาจะบวกจะลบเขาไม่ อะไรไม่ติดใจ
สุดแล้วแต่กรรมใครกรรมมันท่านเราก็นั้นช่วยเต็มที่แล้วสินะหากเขาไม่เห็นค่านั่นแหละค่ะสุดแล้วแต่หนาเวรกรรมใครแล
ก็ถือว่าเขาไม่รับเงื่อนไขรู้อยู่แล้วคดีมีและก็อัตราส่วนก็ดูในตารางแล้วในคลิปตัวอย่างมีให้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อย่ามาป้อยมาโทษกันเลยนะไหนก็ทำเต็มที่แล้วค่ะชีวิตนะทำไมไม่เห็นดี
พอนะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็รู้อยู่แล้วมานี่จะถ้าว่าทำไม่ได้ตามอัตราส่วนก็ไม่ควรจะมาถาม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเสียเวลากันเลยนั่นแหละนะเวลามีค่ายิ่งกว่าค่ะภาวนานั่นนะจิตสงบไง
ของกุมารไปทำที่บ้านได้ไหมจ๊ะ
จบการเจรจาเธอจะทำ30 วันก็ทำไปได้ผลยังไงก็แล้วแต่เธอละกันท่านเทวดาเอาได้แค่นี้ละกันเขาก็ถือว่าเขามีเจตนาบวช30 วันไปแค่นั้นแต่ว่าเรื่องการจะพ้นจากปัญหานี้เขาคงไม่หวังแล้ว
งั้นเตือนก่อนท่านเอ๋ยหากใครเลยเห็นนั่นแหละนะเดี๋ยวทำตามกันแหละครับเราออกตัวหนาก่อนนั่นแหละหากใครหนาทำไม่ตรงกติกาทำไม่ตรงอย่างที่ว่านะท่านเอ๋ยขอบอกได้เลยไม่สำเร็จแน่
ไม่สำเร็จแล้วว่าต่อไปก็จะประกาศเด็ดขาดเธอเป็นกรณีตัวอย่างว่า หาข้อมูลมาแล้วแต่ยังบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ทำตามกติกา เธอจะคิดว่าเป็นการค้ามาต่อรองราคากัน ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นกรรมติดตัวไปอีก เอาเป็นว่า เธอไปบวช30 วันตามสบายใจเธอละกันไม่มีเงื่อนไขในการเจรจา
ถ้าโยม ทำได้แล้วกลับมา ที่นี่ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ หลายอย่าง จะให้คนทางนู้นทำแทนแล้วก็โยมจะกลับมาทำได้ไหมเจ้าคะ
อะไรไม่เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจไม่ได้ให้ใครทางนู้นแค่
มา เขาจัดการทางที่ธุระทางนู้นถ้าเขาทำได้
ทำ แม่ก็ให้เขาจัดการไปเลยแม่ก็ทำอย่างนี้60 วันแล้วแม่เสร็จต่ออย่างเดียวเลยจบ แม่จะบินไปบินมาทำไม
นับ1 ถึง 5ท่านเอ๋ย ถ้าเฉลยไม่ได้นั่นนะก็
อ๋อ
ค่ะ
โมฆะเถิดคราเราไม่มี
ทำไม่ทำ
ทำหมดค่ะ
เวลานะท่านแน่1
ทำไม่ทำ
ทำแล้วเจ้าค่ะทำค่ะ
2 3
ทำแล้ว ปกติ ท่านเทวดาปาดคอเธอไปแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เธอคิดว่า เอา เขาเป็นพวก ปาดคอเลยนะจะบอกให้มนุษย์ที่ตายง่ายมากนะเหมือนเหยียบมดอ่ะ
ท่านเอ๋ยขอบอกอีกที หากพิสาสีกันอย่างนี้หนาหากตัดสินในนรกหาป่านนี้หนายับไป
ตกลงยอมทำผิดสัจจะก็ตัวใครตัวมันแล้วกันตามนี้ คือตกลงกับและสัญญากับเทวดาแล้วนะ ชื่ออะไรบ้างกินอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
เด็กชายหรือหญิงกันเล่าแน่
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ครับหลวงตา
เสร็จแน่
ชาวบ้านชาวช่องเขาเลยอ่ะอุตส่าห์ได้ทีหนึ่งอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรเอาไปก่อน30 วันอย่างอื่นค่อยว่ากัน
จะรอดไหมหลวงตา
ก็ดู50-50อ่ะ
50 50
ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีสัก10เลย
มาถึงขั้นนี้แล้วนะหลวงตา
เอาไปเหอะ
ช่างมันเถอะ
ช่างมัน
ทำวันนี้ มาตั้งเมื่อวานแล้ว
นี่ไงตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนยุ่งยากตลอดทั้งชีวิตเลยเธอ อย่าทำอะไรอย่าคิดอะไรง่ายๆ ไม่เป็นไร ชื่ออะไรบอกมา
ชื่อวินัยครับ
วินัยเป็นชาย
เป็นชายครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนก็ผู้ชายหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อเนี่ยครับหลวงตาชื่อวงกบมาครับ
วงกบ
ครับ
วงกบ วงกบ
วงกบอ่ะมันกลมๆอ่ะหลวงตา
กลมกลม
วงกลมอ๋อนึกว่าวงกบประตู
วงกลม
วงกลมและไอ้กุมาร3เป็นชายเปล่า
เป็นชายหมดครับหลวงตา
รวมแล้ว 5ชาย
ครับ
โอเคกุมาร1 2 3ไปแล้วกัน
ได้ครับ
1 2 3อ้าว กินอะไรกัน
กินข้าวหลวงตา
ด่วน
หมดเลยนะกินก๋วยเตี๋ยวครับกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูกินพิซซ่ากินสเต็กกินเบอร์เกอร์ครับ
ก๋วยเตี๋ยว โอเคจบ อ้าว น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
ได้ครับขอนมด้วยนะหลวงตา
นม5กระป๋อง
ครับ
อ้าว
นมไม่ได้เป็นกระป๋องนะนมมันเป็นกล่อง
นมกล่อง5กล่อง
เขาขายเป็นกล่องแต่เขาไม่ได้ขายเป็นแพ็คเหรอ
เอาแพ็คนึงก็ไปแบ่งกันกินแล้วกันตามนี้
นมหนึ่งแพ็คเขาไม่ได้เป็นแพ็คเขาขายเป็นลัง สรุปแล้วนมหนึ่งลังหลวงตา
อ๋อมันไม่ได้ขายเป็นโกดังเหรอ
เอากระดังเหรอ
แพ็คหนึ่งแล้วกันจบ
แพ็คหนึ่งมันมี3ลูก3กล่อง4 กล่องไม่ถึง6กล่องหลวงตา
2 แพ็ค ไปซื้อมากล่องหนึ่งแล้วกัน
กล่องเดียวแล้วดูดยังไงมันมีรู เดียวอ่ะ
อะไรนะ
ดูดยังไงมันมีรูเดียวกล่องเดียวอะครับ
มันก็เจาะได้มันมีเยอะแยะ
มันมีรูเดียวให้จ่อให้กล่องเดียว6
ไม่กล่อง
คนแล้วดูดยังไง
ไม่มันเป็นกล่องใหญ่เว้ย
แพ็คหนึ่งมีหก ถ้าเป็นแพ็คหนึ่งมีหก
แพ็คเป็นแพ็ค
แพ็คหนึ่งมีหกกล่อง
เอางี้แพ็ค6กล่องเหรอ
มันมีแพ็คเล็กหกกล่องใช่ไหม
ไปซื้อแพ็คหนึ่งแพ็คไอ้แพ็คลังอ่ะตามนี้
ครับ ยกลังนะยกลังนะ
ยกลังหนึ่งลังตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
ถ้าผ้าเอาครับหลวงตาเอาชุดนักกีฬาก็ได้ครับใส่สบายสบายครับ
นักกีฬา 5 คน ฟุตบอล
ฟุตบอลครับ
โอเค ปล่อยสัตว์
ไปได้ด้วยเหรอ
รีบเลย
รีบครับปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวแล้วก็หอยขม5 โลก็พอครับ
10 15ตามนี้สังฆทาน2ชุด
ครับ สังฆทานต้อง3 ชุดสิหลวงตา
3ชุด3ชุด
ครับ
ได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
ได้ตามนี้
ครับ
เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
วันนี้ค่ะ
เริ่มวันนี้เลยเอาไปอธิษฐานขอให้ชีวิตมันผ่านไปได้ เข้าใจเปล่า
ค่ะ
บ๊ายบายรีบไปเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
ครับไปก็ไปครับ
ไปเลย
แต่จะบอกว่าที่มันไปได้ไม่ได้ติดขัดอยู่กับที่ความคิดและการกระทำของเขาเองนะหลวงตา
มันก็คิดว่าไม่มีชีวิตมนุษย์ชอบคิดว่าตัวเองมีเวลาเยอะจริงๆ
ไม่ย้อยเหมือนอย่างพวกหนูยังไม่ทันได้เกิดยังต้นตายเลยหลวงตา
นั่นแหละ ไปนี้ตามนี้จบบ๊ายบายไปได้
หลวงตาถ้าหนูไปไม่ได้แล้วทำไงต่ออ่ะ
อยู่เหมือนเดิมกลับมาเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ดีแหละ
ครับ กลับมาแล้วหลวงตายังให้อภัยอยู่เหรอ
ก็ดูที่เขาไงเขาจะทำตัวยังไง
กลัวปู่จะไม่ให้อภัยชื่อหลวงตา
ทำให้
ตามนี้ มันก็ หมดตัวแล้วไง ลูกเต้าก็แตกแยกไปหมดแล้ว
ครับ
สุขภาพก็เสียไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
เบอร์บองบองกันตอนเนี้ย
ครับ
ตามนี้แล้วกัน
ครับหลวงตา
ผลกรรมทำผิดพลาด ครั้งเดียวเดือดร้อนไปตลอดทั้งชีวิตไปได้บ๊ายบาย
ครับนะครับหลวงตาอย่าลืมน้ำหนึ่งลังนะ
จ้าจ้า
สาธุค่ะ